สวัสดี พาไปกินไอติมกัน นี่ นี่ร้านไอติมร้านไอติม นี่นะจ๊ะ นี่ร้านไอติมจ้า มีหลายถ้วยนะถ้วยนี้ก็มีถ้วยนี้ก็มีเห็นไหม10 บาท20 บาท นี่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  ของ Mam สองถ้วยจ้า นี่ดูหน้าพ่อค้านะ นี่ มีหลายสาขานะ
ดูอะไรพ่อค้า
นี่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 ใส่ถั่วด้วยเห็นไหมครับ เขามีข้าวเหนียวนะก็ใส่ข้าวเหนียวไปแล้วเนาะ
กินข้าวเหนียวไหมแมวเหรอวุ้นมะพร้าวก็มี
มีแต่ไอติมนะ มีหลายรส สีเขียวกับสีขาว เห็นไหมจ๊ะ โอเคจ้า วันนี้กินไอติมจ้ะเพื่อนๆ โอเคนะจ๊ะ ร้านไอติมนะ มีหลายสาขานะเจ้านี้นะ โอเคนะจ๊ะขนมปังก็มีเห็นไหมนี่
ปังก็มีโคนก็มี
ขนมปัง
ถั่วคั่วเอง
ถั่วคั่วเองนี่เห็นไหม เขาเป็นเถ้าแก่นะจ๊ะ มีหลายสาขานะจ๊ะ หลายคันนะ 5-6 คันนู้นเน่ โอเคนะจ๊ะ วันนี้กินไอติมกันถ้วยละ10 บาทนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ